ครับผม ยอดเลยครับหมายใหญ่ครับ ยอดเลยครับ ก็ป่า ติดกอป่ะ ทำไงวะ ทำกินฮะ งูนะ อยู่ ธรรมชาติครับผมอันนี้ผมจะตีหน้าดินไว้ครับ ก็มีปลาขึ้นอยู่ครับปลาสวายปลา อะไรก็ไม่รู้ขึ้นใหญ่เหมือนกันครับ มีขึ้นครับผมตีหน้าดินสามคันครับผม ครับ เป็น เป็นคันตีเหยื่อปลอมครับผมเอามาสองคัน เป็นรอก หมาป่าครับผม ครับ ลอกหมาป่าเหมือนกันครับ ตีหน้าดินครับผม ตีหน้าดิน แล้วอีกสามคันนี้ก็ ตี ล่อปลาชะโดครับผม สามคันนี้ ตีเหยื่อไปครับล่อปลาชะโด ครับผม ติดตามชมครับวันนี้ เราจะได้สักกี่แต้มครับ ของไทยผมก็ตกตรงนู้นครับ ตรงนี้ครับ <coughs> นี่ครับน้องชายผมตกตกตรงนี้ครับ หมายนี้ครับ นี่ครับน้องชายผมตกตรงนี้ วันนั้นผมก็ได้ตรงนี้ครับตัวหนึ่ง ปลาชะโด ดึงเข้ากอไผ่ นี่ครับตรงนี้จะเป็นกอไผ่เยื้องเข้าไปอย่างนี้ ดูกอไผ่ครับ ก็ขาด ดึงเข้ากอไผ่ขาดครับผม เอาไม่ได้ นี่ครับ ดึงเข้ามากอไผ่เนี่ยขาดครับผม <coughs> เนี่ย เข้ามาในนี้ขาด แล้วก็หลุด หลุดหลายแต้ม นี่ครับ เข้ามาในนี้ขาด ดึงเข้าแล้วก็เข้าในกอไผ่ เอาไม่ได้ครับผม รอออกก็ไม่ออกครับผมขาด ดึงจนขาดครับผม หมาย ของธรรมชาติครับผม เป็นที่อย่างนี้ครับผม ตอนมาต้องลุยน้ำมาครับ ลุยน้ำเข้ามา ขาออกก็ลุยน้ำขาออกครับผม หมายธรรมชาติครับผม สวยงามครับหมายนี้ <coughs> เป็นวิวธรรมชาติครับผมนี่ครับ จุดก่อนน้องชายผมก็ลงมาตรงนี้ได้ทั้งสามสี่ตัว หลุดไปอีกหลายตัว ทำลุ้นครับผมวันนี้ผลงาน สถานที่เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ทำลุ้นครับผม ซ้อนแสงนะครับ มองไม่ค่อยเห็น มืดหน่อย เพราะอยู่ในร่มครับผม ครับผม ลุ้นครับติดตามลุ้นครับวันนี้ อือ
ใหญ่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 
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ปิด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 น้ำหลอกดิ เดี๋ยวกูจัดออกโอ้โหไม่ถนัดฟัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันออกมา ออกมานี่ ออกมา
ก็ป่า ติดกอป่ะ ทำไงวะ
ลงดิมันติด
นู้นน่ะ อยู่วะ
อยู่นู่นน่ะไกลๆว่ะ
เรือ
ไม่ต้องเรือเดี๋ยวกูลงนู่น
โอ้โห
หันแล้วเนี่ย
ปันนะ
เออว่ะ
หลุดไหม ไม่น่าหลุดนะ
จับสายไว้นะ เดี๋ยวลงนู่น เป่าตัง
กระเป๋า ไม่เงียบวะ
แต่มันพันเลยดิ
ครับพันครับน้องชายผมไปลงดูครับ ฝั่งนู้นครับผม น้ำไม่ลึกหรอวะ น้องชายผมกำลังไปลงครับลงไปดู มีอะไรในกระเป๋าไหม หรือปลาตัวนี้มันมันวิ่งมานี้เปล่าวะ นะ อยู่ไหม เอาเอาเอาไอเอากระชังไหม เฮ้
เดี๋ยว
โอ้โห ได้แล้วครับ ภาพไม่ชัดเลยว่ะ ปลดได้ไหม
บอกแล้วปลาอยู่ในในนี่
ครับผมไอโดไอช่อนวะ
โดดิ
ครับผมได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ไอช่อนไอเดโด วิ่งหน้าตั้งเลยครับ <laughs> นั่งเฝ้าตั้งนานครับผม ในสุดก็ได้ครับ <coughs> มีกิฟอยู่อะ ไม่ลึกลึกไหม โอเค พันพันหน่อยเลยพัน มาแล้วครับผม เยอะจนมันครับผมหมายนี้ มาแล้วครับน้องชายมาแล้วครับ ดูผลงานครับผม ฮะ โดนแผล วิ่งทั้งเร็วเลยตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ค่อยใหญ่ เฮ้ยเขา สามโลกว่านะ รุ่นรุ่นเนี่ยนะโอ้โหติดบินนะเว้ย
จะหลุดอยู่แล้ว
นี่ครับผม สุดยอดเลยครับหมานครับผม ไซส์ใหญ่ครับผมยอดเลยครับ ตอนเก็บเบ็ดผมไม่ได้ถ่ายครับผม ได้โดนมาตัวครับ <laughs> วันนี้ เดี๋ยว ก็ลุยน้ำมาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยว ลุยน้ำเข้ามาไม่ได้ถ่ายครับ ลืมถ่าย แล้วก็ ไปถ่ายแค่นี้ก็พอใจแล้วครับมันๆครับผม มาจะโดแต้มหนึ่ง กลับมากับน้องชายวันนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม และเป็นแรงใจให้ผมครับผม งั้นขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับมาชมเข้ามาชม เข้ามารับชมขอขอบคุณทุกท่านครับผม ก็ขอสวัสดีขอบคุณมากครับผม วันนี้ได้ปลาชะโดสามโลกว่าครับ เดี๋ยวผม ดูในโทรศัพท์ตัวเลขครับผม เนี่ย สามโลกว่าครับผม